พีทแก้มบุ๋ม ให้ทองรับขวัญ น้องโมเน่น้องโซ ไลฟ์ขายของทะลุ3 ล้าน โมเน่ใช้ทุกกกกวันเจอประโยคนี้ไปเป็นใครก็โดนตกสำหรับความน่ารักของลูกแฝดของเมพรีมยาอินฟลูเอนเซอร์คนดังลูกสาวลูกชายฝาแฝดโมเน่โซ โดยเฉพาะลูกสาวอย่างน้องโมเน่ที่ช่วยแม่ของเก่งมาก และล่าสุดคู่รักอย่างแก้มบุ๋มปริยดาและสามีพีคกันตพรก็ได้เจอกับเด็กๆแล้วเรียกว่าไลฟ์แตกจริงๆ เพราะว่าโมเน่โซมาบ้านของแก้มบุ๋มพีทและทำให้ยอดขายสูงถึง3 ล้านบาทกดออเดอร์ตามที่เด็กๆ และระหว่างไลฟ์พีทแก้มบุ๋มก็ขยันทำคะแนนกันสุดๆ พยายามหาของเล่นมาเอาใจเด็กๆ แก้มบุ๋มก็คือเลือกของเล่นมาเก่งมากถูกใจเด็กๆทุกชิ้น และปิดท้ายไลฟ์ด้วยของรับขวัญหลานๆพีคกันตพรซื้อทองให้เด็กๆคนละเส้น ถูกใจน้องโมเน่มากก็เลยกราบงามไปเลยจ้าน่าเอ็นดูสุดๆสุขทั้งคนให้คนรับและคนดูไลฟ์นี้จริงๆ